เฮ้ยเฮ้ย
บื้อบื้อบื้อ
ดูออกไหมว่าเราเป็นเครื่องบิน
สวัสดีนะฮะ อยู่กับนิวนะฮะ
พลอยค่ะ
วันนี้ไม่ได้อยู่กับผ้าขาวมาอยู่กับเครื่องบิน <laughs> เพราะนี่คือติ่งติงติง ลานจอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ ไปจอดได้เลยนะครับ
ช่วยเขาเป็นปากเป็นเสียง
พี่วีเขาชวนเรามาให้มาซอกแซก
เอ อ
เนาะว่าเขามีงานนะฮะที่ตึกนี้หลังเครื่องบินลำนี้น้องพลอยเราอยู่ที่หอประชุมกองทัพอากาศคลองใหญ่นะฮะวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมหกหก
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะฮะเป็นโอกาสพิเศษมากๆที่ติ่งติงได้มาร่วมงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ดาราไทยเอเชียกว่าร้อยชีวิตเฉิดฉายร่วมงาน Asian Top Award สองพันยี่สิบสาม ปรบมือ ชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ร่วมกับสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพและสมาคมการค้านักธุรกิจสากลร่วมกันจัดงานประกาศ
โอ้
Asian Top Award สองพันยี่สิบสาม โดยมีนะฮะวัตถุประสงค์ที่จะเล็งเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมไทยเรานะในอุตสาหกรรมบันเทิงนั่นเองก็อย่างที่เราอยู่ในซีรีส์วายน้องพลอยมาก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากมายที่ไปโด่งไปดังหลายเรื่องในหลายประเทศอย่างที่บอกก็จะได้รับความอ่า
yeah yeah ใช่ ชื่นชมมาต่างประเทศไงนิยมชมชอบ
เอ อเพราะฉะนั้นคนไทยอย่างบ้านเราก็ต้องให้รางวัลกันเองด้วยนะเพื่อเป็นการยกย่องคนทำงานเหล่านี้เนาะโดยน้องพลอย
ใช่ ยังไง
อย่างที่บอกว่าร้อยชีวิตมาร่วมงานวันนี้ก็จะมีหลายคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามาวุ่นวาย
อ่า
ไม่ใช่วุ่นวายมาร่วมงาน <laughs> เราก็จะมีโอกาสได้ไปวุ่นวายกับเขาหรือเปล่านั้นนะ
ต้องรอดู
ก็ต้องรอดูเพราะฉะนั้นก่อนจะเริ่มกันก็ต้องฝาก YouTube Oxygen Official ช่องนี้นะฮะไลค์ Subscribe กันติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราตามกันไว้นะจ๊ะเราอาจจะได้ไปวุ่นวายกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ก็ติดตามกันไว้นะฮะเดี๋ยวบินตามไปดูในงานกันดีกว่าจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะอ๋อโอเค
เกือบลืมสวัสดีเลย
สวัสดีครับรันกันทีภพนะครับผม
ครับผมผมหลุยส์กิตวัฒน์นะครับ
มารับรางวัลเหรองานนี้
Asia Top Award
Asia Asia Top Award ครับ
อ่า
ใช่ผมก็มาเป็นตัวแทนของพี่เต๋อครับผมในนาม
เตอร์ครับผม
mflow Entertainment
พี่เตอร์เขาได้รางวัลอะไรอ่ะอ๋อ
ต้องรอประกาศปะ
อ๋อ
เราต้องรอประกาศข้างในปะ
อ๋อเหรอเป็นความเป็นความลับเหรอถือว่าเป็นตัวแทนของบริษัทซีรีส์วายแห่งหนึ่งที่มีงานชุกชุม
ใช่ ใช่ อ๋อโอเคครับ
เลยทีเดียวนะเห็นน้องหลุยพยายามนึกหน้าอยู่ว่าเราเคยเจอกัน
ครับผม
ครับ
หรืออย่างไร
เหมือนจะเคยเจอนะครับ เหมือนจะเคยเจอกันมาก่อน
งานที่เราไป
ที่เซ็นทรัล
งาน
ซอกแซกม
เวิลด์
อ่า
า
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
จะ on air ในเร็วๆนี้ในช่วงพฤศจิกาครับ เรื่อง Beyond the Star ครับ
เร็วๆนี้แต่พฤศจิกานะ
เนี่ยเอออีกสองเดือนอ่าภายในปีนี้แล้วกันเนาะ
ภายในปีนี้
เดียวไง
เอา
พฤศจิกาสองเดือนตรงไหนอะ
เอาตรงไหนนับเลข <laughs> ครับผมก็จะมีซีรีส์นะครับ on ในปลายปีนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่า Beyond the Star ครับผมเส้นทางรักพิชิตดวงดาวครับ
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
ก็เป็นเรื่องระ
เราทำ reaction teaser ไปปะ trailer
ใช่
เออเออเออมันแรงอยู่นะ
ทำไปแล้วใช่ไหม
ใช
ได้ใช่ไหมฮะคู่ผมห้ามไหม
่
จำพี่จำใครไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย
อ๋อโอเคเพราะว่าคนเยอะไปหมด
คนเยอะก็คือเป็นการจับมือของทั้งสี่ค่ายใหญ่เลยก็คือ
อ่า
ทำเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
อืม
นักแสดงก็ เยอะมาก เยอะพอสมควรนะ
สนุกครบรส
ใช่ครบรสเลย ดราม่า romantic comedy แล้วก็มีแอคชั่นด้วย
ใช่ ใช่เล็กๆน้อย
อ่า
ใช่ซีรีส์ที่เต้นๆกันบ้านหน้ากระจกป่ะ
ๆใช่
ใช่ด้วยใช่
ดึก
ใช่ใช่
ด้วย
เป็นไงบ้างความพร้อมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมี pilot ออกมาแล้วเนาะ
pilot ออกมาแล้วครับก็รับรองว่าสิ้นปีนี้ได้ดูแน่นอน
อ่า
ใช่ก็น่า
อ่า
นะครับ
จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ฮะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็อย่าลืมฝากนะครับ พอดี mflowentertrainment นะฮะทำโปรเจกต์พิเศษขึ้นมา ชื่อว่าโปรเจกต์ T-Pop Boy Band ครับ ชื่อว่า Hashtag ครับ
เราอยู่ด้วยเหรอ
ใช่
อยู่ด้วยครับ
ก็คือเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ต่อยอดมาจากใน
เรา
Beyond the Star
ใช่ครับ
อ๋อเหรอเราเราอยู่ได้ไหมเราเรามีท่าเต้น
ครับจากซีรีส์ใช่ เออเรา
ต้องพูดว่า
พูดว่าเรา
ผู้เบิกผู้เบิกเลย
เป็นอ่าเป็น
รอเป็นคุณครูเหรอ
ผู้เบิก
ใช่ไม่คือตอนแรกก็คือเราก็ได้แบบร่วมในโปร
เออ
ร่วมโปรเจกต์
เจกต์นี้ด้วยแต่ว่าด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างด้านร่างกายด้วยอะไรด้วยแล้วก็เลยทำให้เราถอนตัวออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยสุขภาพร่างกายใช่
อืม อ๋อเหรอ
แต่ยังไงชื่อพี่รันก็ยังอยู่ในทีมเรา
ก็เลยแบบ
อ่
เสมอ
เอ้ย
า
อันนี้คุยแบบทุกคนมาแล้วก็แบบยังไงเราต้อง
อ่า
ว่าเป็นเป็นเป็นรุ่นแรก
แท็กเขา คือเราโอ้โหเป็นเราก็ฝ่าฟันมาสู้มากอ่ะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ โห
ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์เลยแล้วจริงๆอ่ะก่อนจะตัดสินใจว่าโอเคเราถอนตัวดีกว่ามันใช้เวลาเยอะเหมือนกันคือใช้เวลาทบทวนเยอะเพราะว่าใจเราก็อยากไปต่อแต่ร่างกายเรามันแบบ
อืม
ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ครับก็เลยแบบโอเคตัดสินใจวันนั้นก็ร้องไห้กันที่นั่งคุยแล้วแบบวันที่ขอถอนตัวครับแบบร้องไห้กันแบบ
คือ ระบบการซ้อมของเราครับเป็นระบบแบบเกาหลีอะครับที่ซ้อมตั้งแต่สิบโมงเช้าจนสี่ทุ่มทุกวัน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 
ใช่เราแล้วมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันก็เลยค่อนข้างจะแบบสนิทกันเร็วมากอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนบ้านพักเลยครับต้องเข้ามาอยู่ด้วยกัน
ใช่ จำได้ตอนแรกคุยกันปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน
อืม
อืม
แล้วก็โอเคเรื่องสุขภาพมันสำคัญกว่าก็
อืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วคิดว่าโอเคเดี๋ยวคุยกับผู้ใหญ่เสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับเพื่อนแค่นั้นแต่พอพอเริ่มพูดปุ๊บ
อืม
น้ำตามา
น้ำตาไหลเพราะว่ามันเหนื่อยมาด้วยกันไงครับใช่
อ่า
เหนื่อย
ก็มารับเชิญแหละเนาะ
ใช่แต่รับเชิญเป็นเป็นรับเชิญอยู่ใช
ต้องเจอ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 
มี่ชื่ออยู่แล้วมันก็ต้องได้เจอสิ
ครับผม
เออ
จะถามถึงว่าแว่วๆมาว่าพรุ่งนี้มีการถ่าย เอ็ม วี
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้
สามารถ แง้มๆเล่าๆได้ไหมว่า
อ่ะแฮชแท็กเป็นยังไง
ก็พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นถ่าย เอ็ม วี ของพวกผมก็รู้สึก ตื่นเต้นบวกกดดันด้วยเพราะว่าเป็น เอ็ม วี แรก
ใครร้องอ่ะ
อืม
แฮชแท็กเลย
แฮชแท็กครับ
แฮชแท็ก
วงแฮชแท็ก
แฮชแท็กจะมีทั้งหมดเจ็ดคนครับ
เจ็ด
เป็นวงด้วย
เป็นวงบอยแบนด์ครับ
วันนั้นที่เต้นอยู่บนเวทีไ
เต้นด้วย
ใช
อ่
่
ง
า
ก็ใช้คำว่าจะพยายามให้ดีที่สุดแล้วกันครับถ่ายสองวันนะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็ฝากให้ผู้ชมครับได้รอดูผลงานเราเราก็จะพยายามให้เต็มที่
เออ
ครับผม
พี่รันล่ะต้องฝากอะไรไหม
ก็ฝากน้องๆแล้วกันใน Beyond the Star เพราะว่าก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่เป็นน้องใหม่เด็กๆก็คือเป็นน้องใหม่ของ mflowentertrainment เราในฐานะรุ่นพี่ที่อยู่มาก่อนก็ให้ช่วยกัน support น้องแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสร้างสีสันในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ในส่วนของเบื้องหลังเราก็ยังช่วยทำอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม
อย่าลืมฝากเรื่องตินเต็มใจมีในไอจีนะเออแบบอะไรนะ
อ๋อตินเต็มใจในไอชีอีนะ special อ่ะ special อี
อุ้ยตายแล้วยังไม่ได้ดูเลย
พีนะ เป็น uncut version ด้วยนะ
Uncut version นะทุกคน
แซ่บสุดๆ ทุกคนถึงกับบอกว่าแบบโอ้โห
กี่นาทีอยู่บนเตียงกับน้องอ่ะ
โอ้โห
ไม่รู้แต่ว่าตอนถ่ายอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
เปื่อยเนาะ
ครึ่งชั่วโมงนั้นได้ดูประมาณสามวิ
ก็สุดท้ายยินดีกับ mflowentertrainment ด้วย
ครับผม
ที่ได้รับรางวัลอะไรก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวไปรอลุ้นรอลุ้น
นะขอให้
พุทธต้องถ่ายเก็บด้วยนะ
ไม่อยู่จะ
ไม่อยู่ ไม่ก็บอกว่าที่ที่รีบมาสัมภาษณ์เพราะเดี๋ยวรับรางวัลเสร็จปุ๊บก็กลับเหมือนกันเพราะพรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี ตีสี่
ตีสี่
พรุ่งนี้ตีสี่เหมือนกัน
ตีห้าจ้า ขอบคุณน้องๆที่มาคุยกัน
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมครับ
สวัสดีน้องๆฮะ สวัสดีครับเสียงดังหน่อยนะวันนี้ที่อยู่ไกลกันมากันเยอะเลยนะฮะเรามาจากซีรีส์เรื่องอะไรจ๊ะ
Born to be Wild the Series
อยู่ตรงนี้กันสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดเอ่ะสิบสอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองคน แล้วจริงๆแล้วมีกี่คน
จริงๆมีสิบแปด
สิบแปดเห็นมีเข้าไปข้างในด้วย
ใช่ครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
วิววิลเลียมครับ ในเรื่องรับบทเป็นพิกพาครับ
สวัสดีครับโชกุนวชิรวิทย์นะครับรับบทเฟยหลงครับ
สวัสดีครับโฟร์ทพัชนนท์นะครับรับบทเป็นคิมครับ
สวัสดีครับอเล็กณัฐวุฒินะครับรับบทเป็นเอกครับ
สวัสดีครับดอลล่าพัชรานะครับรับบทเป็นทัศน์นะครับ
สวัสดีครับโดมวรนาถครับรับบทเป็นเจดครับผม
สวัสดีครับคอมแบทพานุมาตรรับบทเป็นเพลย์ครับผม
สวัสดีครับบุ๊กชาลุตนะครับรับบทเป็นเจ้าเอ๋ยครับผม
ครับเปปเปอร์อติศักดิ์ครับรับบทเป็นนานายครับ
สวัสดีครับพีชานนท์ชุมพรัตน์ครับรับบทเป็นพี่เจมส์ครับ สวัสดีครับผมโฟกัสอินทิราชครับรับบทเป็นเฟิร์สครับผม
สวัสดีครับผมแชมป์พาราดอนสติราชนะครับรับบทเป็นพี่แทนครับ
เป็นไงบ้างทำไมซีรีส์เราคนเยอะขนาดนี้ล่ะ
คือเรื่องของเราอะครับจริงๆแล้วมันเป็นเนื้อเรื่องประมาณว่าเรียลิตี้แล้วทุกคนเนี่ยเข้ามาแข่งขันกันในบ้านหลังหนึ่งครับผมเป็นเหมือนกับว่าแข่งขันเพื่อประกวดจะเป็นดาราในสังกัดของค่ายยักษ์ใหญ่ครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องมีนักแสดงนำเยอะนิดนึงมีตัวละครนู่นนี่นั้นมาแข่งขันกันเพื่อจะเป็น star ครับผม
ขั้นตอนนะฮะตอนนี้ซีรีส์เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็ครับเรากำลังเวิร์กช็อปใกล้เสร็จมากๆแล้วครับเพราะว่าอีกไม่กี่สัปดาห์เราจะเปิดกล้องกันแล้วครับ
นี่จะนำชื่อกับตัวละครกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยมีความเหมือนหรือไม่เหมือนกับเรามากน้อยแค่ไหนบทใครแข็งๆบ้างมีไหม
จริงๆ
ทำไมคนไหน ทำไม
ไม่อยู่คนไหนคนไหน
พี่ท็อป
พี่
ยาก
ชอบยังไง
พี่ท็อปเล่นยากคือพี่ท็อปอ่ะจะเป็นคนนิ่งๆใช่ไหมฮะแต่บทที่เขาได้อ่ะจะเหมือนกับสารวัตรในคู่กันนะฮะจะเป็นแบบคนที่แบบห้าวๆหน่อยฮะๆพี่ท็อปเออข้างในแล้ว
คนไหนน้อง ฮะ
น่าส่วนตัวผมก็นิดนึงฮะ <laughs> เหมือนอยู่แต่ก็แบบไม่ได้ฉีกจากตัวเองมากครับผม
อ๋อฮะพอมีนักแสดงเยอะอย่างนี้ ยากกับสนุกอะไรมากกว่ากัน
สนุก
โอ้สนุกยากไม่ยากหรือสนุกมากกว่า
ต้องปรับคนกันไป
ออก น่าจะน่าจะออกไปทางสนุกปนปวดหัวมากกว่า <laughs> เพราะว่าด้วยความที่จำนวนคนมันเยอะครับ แล้วก็เหมือนกับแต่ละคนอาจจะเริ่มต้นมาในด้านของการแสดง skill เนี่ยอาจจะแบบน้อยมากแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็เหมือนต้องมาปรับพื้นฐานด้วยกันทั้งหมดเงี้ยครับ มันก็อาจจะมีความต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยกันครับ
เวิร์กช็อปเสร็จแล้ววันเปิดกล้องมาถึงเนี่ยความพร้อมเรามีแค่ไหนจ๊ะทุกคน
โอ้ยก็ก็ต้องเต็มต้องเกินร้อยแล้วฮะ เพราะว่าเปิดกล้องแล้ว ก็ต้องแบบใส่เต็มเนาะทุกคนนะ
ใส่เต็ม
มีวิธีเทคนิคอะไรเรียนรู้ที่ได้มาจากเวิร์กช็อปบ้าง
แต่ละคนก็ได้เทคนิคมาหลายอย่าง แล้วก็เรามันก็มาแชร์กันบางคนก็มีประสบการณ์ด้านการแสดงมาแล้ว บางคนก็ยังไม่มีประสบการณ์มาเลย พวกเราทั้ง สิบแปด คนก็จับกลุ่มแชร์ประสบการณ์มากันมากกว่าครับเรามาจับกลุ่มนั่งคุยกันมากกว่า แต่ละคนก็คือ ใหม่ๆกันทั้งนั้นเลย เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่านักแสดงหน้าใหม่กันทุกคนเลยครับ
ทุกคนก็หน้าใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะ
หน้าหน้าไปหน้าใหม่เป็นไตรมาสครับ
แสดงหน้าใหม่แต่คนเดิม <laughs> ก็สุดท้ายแล้ว ใครที่มาดูคลิปนี้ก็อยากให้น้องๆอ้อนคนดูหน่อยนะให้เตรียมรับมือเนอะกับสิ่งที่คนเยอะมากของเรานะฮะฝากผลงานหน่อยจ้ะ
ครับผมก็ยังไงฝากแฟนๆ นะครับ ติดตาม borntobey Wild The Series ด้วยนะครับ พวกเราทั้ง สิบแปด คนนะครับ ทั้งตรงนี้แล้วก็เพื่อนๆ ที่อยู่ด้านในงานนะครับ ยังไงก็ทุกคนทำกันเต็มที่มากๆ นะครับ ทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานอยากให้รอติดตาม แล้วก็รับประกันเลยว่าซีรีส์ของเราเนี่ย ต้องบอกว่ามีความลุ้นในทุกๆ ช่วงทุกๆ ตอนแน่นอนครับผม
มีท่าอะไรไหม
อ่าใช่ มันจะเป็นมันจะเป็นท่าตอนที่เราเหมือนกับว่าโชว์บนเวทีแล้วเป็นท่าจบก็ต้องแบบจบท่านี้อะไรเงี้ยครับ บ๊ายบายครับ ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีน้องๆทุกคน
สวัสดี
สวัสดีครับ
ได้เจอตัวจริงวันนี้ครบเลยตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นเหมือนกันฮะ
เป็นยังไงบ้างฮะ งานถี่เลยนะภาคนี้ทุกคน เหนื่อยไหมเนี่ย
ผมก็เรียกได้ว่าเหนื่อยแต่ก็สู้ครับเรียกว่าพวกเราชอบทำงานอยู่แล้วสี่คนตรงนี้ก็ถึงเหนื่อยแต่ว่าเชื่อว่ามีกำลังใจจากทุกคนให้พวกเราก็หายเหนื่อยแล้วครับ
เจอแฟนๆในทุกๆงานอ่ะพลอยว่าทุกคนก็คือหายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลยใช่คือตื่นตื่นมาตอนแรกเหนื่อยแต่ว่าพอเจอแฟนแล้วตื่นเลย
โอ้ยปากหวานมาก
วันนี้มารับรางวัลกัน
ครับ
นะฮะรางวัลอะไรจ๊ะน้องพีน้องคุณไตเติ้ลจ๊ะ
ครับก็เป็นรางวัลของซีรีส์แล้วก็รางวัล
ใช่อ่าคู่คู่นักแสดง
ใช่ครับผม
ดีเด่นเนาะ
ครับเรียกได้ว่าขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากที่งาน AsiaTopAwards ให้พวกเราได้รางวัลทั้งสองรางวัลนี้เชื่อว่าเป็นกำลังใจทั้งพวกเรานักแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนด้วยครับผม
ใช่ใช่
ก็คุณภาพขนาดนี้ก็ต้องได้แหละนะรางวัลแบบนี้
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยยินดี
ครับผม
ถามความรู้สึกคู่นี้บ้าง
อ๋อจริง ๆ ก็มันก็ทำให้ทุกคนหายเหนื่อยเลยครับ เพราะระยะเวลาที่เราทำโปรเจกต์เนี้ยมันก็นานและค่อนข้างเหนื่อยเอาตรงๆก็แบบมันเหนื่อยมากที่ผ่านมา
ครับ
แต่พอได้เห็นว่าแบบคนชอบเยอะมันเหมือนกับได้รับพลังกลับคืนมาใช่
เหมือนสิ่งที่เราเหนื่อยไปหลายๆเดือนเนี่ย
ใช่
มันก็ return กลับมาสู่เราเรารู้สึกว่า happy ครับ
มันคุ้มค่า
ใช่ครับ
ทุ่มเทกันมาจริงๆแหละ
ใช่
นะอ่ะแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีไปดูกับแฟนคลับเนาะพี่ถามเรื่องก่อนที่ผ่านมาเราไปดูในโรง
มีที่เคยดูก็คือ อี พี หนึ่ง
อี พี หนึ่งกับ
อี พี
อี พี เจ็ดครับ
เป็นไงบ้างแฟนๆตอบรับซีรีส์เรา
โอ้ดีนะฮะ
มากขึ้นทุกครั้งที่ไปเจอ
ใช่
ก็ถือว่า
เกินคาด
ใช่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ได้กำลังใจเพิ่มขึ้นจากแฟนๆด้วยครับ
พออยากรู้เรื่องหนึ่ง
ครับ
การที่เราไปดูกับแฟนคลับในโรงกับการที่เราดูกันเองความรู้สึกมันแตกต่างกัน
อืม
ต่างแน่นอนครับ
ต่างอยู่แล้วต่างอยู่แล้ว
เช่นแบบ
กรีดกรารกันเนาะ
ใช่
เราเราตอนตอนนั้นคือพอพอดูกับแฟนคลับพร้อมกันอ่ะเราเราได้เห็น react
อืม
react แบบว่าสดๆเลยแบบ
ใช่
เสียงกรี๊ดหรือแบบมีเสียงตะโกนออกมาอะไรอย่างงี้
ใช่ มันมีมวลแห่งความสุขที่ส่งมาถึงพวกเราโดยใกล้มากขึ้น
ก็แบบ ใช่เราตัวเราเองเป็นนักแสดงที่ได้เห็นแบบคน react แล้วเอ่อเข้าใจความรู้สึกของตัวละครแล้วก็อินไปกับซีรีส์ที่เราเล่นไปอย่างเงี้ยเราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำไป
ใช่
ใช่ครับ
ตั้งใจกันมาพยายามกันมา
ใช่ครับ
เออเนาะภูมิใจเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคุณพี่
ครับก็ดีใจครับตอนที่ดูในโรงก็แอบปีนพวกผมอยู่ชั้นสองกันนะ
ใช่
ก็แอบปีนมาดู react ที่ชั้นหนึ่งเหมือนกัน ก็เลย
ครับ
อยากจะชวนทุกคนนั่นแหละครับมาดูตอนจบด้วยกันนะครับวันที่ สิบห้ากรกฎาคม
ไม่แต่ว่าชวนไม่ได้แล้วบัตรหมดแล้ว
หมดแล้วหมดตั้งแต่เสี้ยววิแรก
หมด
โอ้โห
สองนาทีแรก
ได้ยินจากผู้จัดมาสองนาทีแรกคือหมดแล้วครับ
โอ้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทีมกดบัตรวันนี้
ใช่
ไม่ใช่แค่แบบทุกคนตื่นมารอลุ้นนะ พวกเราก็ตื่นมาเพื่อรอลุ้นว่าแบบเฮ้ยคนจะมากด
ใช่
พอสิบโมงปุ๊บก็ไลน์ถามกันเลยว่า
ในทวิตพวกเขาก็คือเร็วมากตั้งแต่กี่โมงไม่รู้ วันนี้กดบัตรจ้าอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อกี้เนี่ย
มันจะมีโชว์
อ่าครับ
หรอเธอมาสองคนเขาก็เปรยมา
ครับ
ว่าไม่ได้เป็นแค่ดูซีรีส์หรอ จะมีกิจกรรมจะมีโชว์ จะมีอะไรหรอ
แน่นอนครับ
กิจกรรมพิเศษ
อี พี สุดท้ายทั้งทีเนี่ยมันจบแค่ตัวซีรีส์ไม่ได้
ใช่
มันต้องมีอะไรมากกว่าตัวซีรีส์ครับอย่างเช่นแบบโชว์สุดพิเศษที่
อ่าดู
ทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนครับ
แน่นอน
แน่นอน
แสงใต้จะทำอะไรสดๆให้ดูเหรอ
อ๋อจะเดินสะดุดบันไดทุกคนดู
เฮ้ยเอาไปทางเก็บตัวซะแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ เป็นโชว์สุดพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ที่แรกเลยที่ทุกคนจะได้เห็นแน่นอนทุกคนที่อยู่ในโรงครับผม
ใช่ เพราะว่าทางผู้จัดเราเขาแบบอยาก
อยากเซอร์ไพรส์อ่ะ
อยากเซอร์ไพรส์
อยากให้มีอยากให้มี
อยาก ปิดให้มันสวยๆหน่อยในซีรีส์ครับ
ใช่
ครับผม
เป็นสิ่งที่พวกเราอ่ะอยากให้มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่
ใช่
คุยกันตั้งแต่วันแรกว่าอยากจะทำสิ่งนี้ขึ้นมา
คือเป็นเซอร์ไพรส์ที่
อะไรวะ
ขนาดตัวผมเองผมยังไม่รู้เลยอ่ะ
เอ้าไม่รู้เลยเนี่ยคนอื่นเขารู้หมดเลยนะ
อันนี้แสดงว่าเซอร์ไพรส์คอปเตอร์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์จริง
เซอร์ไพรส์จริงอันนี้
ก็อยากอยากให้ติดตามกันดูว่าว่าจะเป็นยังไงหรือว่าเป็นอะไร
ครับ
เอาจริงๆพวกผมก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดที่จะมา spoil ได้หรอก แต่ว่า
ใช่ครับ
รู้มาว่าจะมีกิจกรรมที่พิเศษ
รู้ว่าแค่มี
อื
มันจะมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่
แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วอะ
จริงๆแค่ได้ยินก็ตื่นเต้นแทนแล้ว
ขนลุกจังเลย
ใช่ครับ กับเวลาอันกระชั้นชิดของพวกเราเหมือนกัน
อ๋อใกล้แล้ว
สองวี
ใกล้แล้วอีกสอง week ครับ
ใช่ แต่พวกเราก็สัญญาครับว่าจะเต็มที่แน่นอนกับสิ่งที่ทุกคนจะได้เข้ามารับชมกัน
เออเต็มซี่สี่ก็วันก่อน อี พี เจ็ดก็พากันอยู่กระดาษไอ้หนังสือพิมพ์อะสนุก
ล้มระเนระนาดไปเลย
ฝากลาปุยฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม on air ทุกวันเสาร์ตอนสี่ทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ
ครับผม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับอาทิตย์หน้าก็ อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วยังไงก็ขอฝากด้วยครับโค้งสุดท้ายแล้วกับ สอง อี พี สุดท้ายนะครับ แล้วก็ อี พี สุดท้ายมาดูพวกเราในโรงกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับก็อันนี้ฝากซีรีส์แล้ว
ย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังให้ด้วยย้อนหลังให้ด้วย
เดี๋ยวย้อนหลังเดี๋ยวฝากคอปเตอร์
อ่า
ก็เดี๋ยวขอบคุณแฟนคลับที่คอยติดตามพวกเรามาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ อี พี สิบ แล้วแล้วทุกคนก็รู้สึกว่ายังเหนียวแน่นแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ ที่ร่วมเดินทางมากับลาปุยจนถึงตอนนี้ครับผม
ครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมรับชมย้อนหลังกันทางไอชีนะครับผม
เวลากี่โมงนะครับ
เวลาห้าทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
ของทุกวันเสาร์จะลงอัปเดตทุกๆ อี พี
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอฝากช่องทางติดตามเพิ่มได้ไหม
อืม
ครับผมก็บริษัทพวกเรานะครับ Action Entertainment เนี่ยก็มี YouTube Channel แล้วนะครับผมก็
ใช่ครับ
ฝากทุกคนเข้าไป Subscribe กดไลค์กดแชร์กดทำอะไรก็ได้ครับกับ Channel นั้นนะครับ เพราะว่าพวกเราจะอัปเดตกิจกรรมส่วนตัวของพวกเราหลังจากซีรีส์จบหรือว่าในอนาคตนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
พลาดไม่ได้แล้ว
Action Entertainment ครับ
ซีรีส์จบกิจกรรมไม่จบนะจ๊ะ
กิจกรรมไม่จบแน่นอน
ไม่งั้นไม่สร้างเว็บขึ้นมาเป็นของตัวเองหรอกในการกดบัตรนะ
เขาบอกเลยว่าแอคชั่นเขาเอาจริง
ครับ
ไปเถอะเนาะ
ครับผม
ขอบคุณน้องๆที่มาคุยกันนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แฮ่
โอ้
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วกันเนาะ
ใช่
เต็มอิ่มเลยทีเดียว เราไม่เคยได้รับเกียรติมาเลยที่จะร่วมงานประกาศรางวัลยิ่งใหญ่แบบนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ชวนมา <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้เราไปซอกแซกได้ไปพบเจอมานะก็หวังว่าทุกคนจะเต็มอิ่มเนาะกับการที่เราไปวุ่นวายกับใครมาบ้างนี่อู้ก็อย่าลืมนะที่จะช่วยพวกเราให้มีกระจิตกระจาย ไปวุ่นวายอย่างนี้ออกงานไปเรื่อยๆนะฮะก็ต้องฝาก YouTube ช่องนี้เอาไว้ในดวงใจนะฮะ Oxygen Official นะไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราตามกันไว้นะฮะแชร์คลิปนี้ออกไปให้ถึงแฟนคลับทุกบ้านใครไปคุยกับใครมาบ้างนะ บ้านนั้นบ้านนี้เนาะส่งให้เขาดูหน่อยนะ แล้วติ่งติ่งติงจะกลับมาใหม่น้องพลอย <laughs> ไปไหนดี
ไม่รู้ต้องรอดู ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ก็คอมเมนต์มา อยากให้ไปไหนก็แจ้งที่ไหนอย่างไร
นะฮะขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะแล้วเราจะกลับมาใหม่กับติ่งติงติงนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย